หลายคนที่รู้จักคลังสินค้าและรู้จักแล้วว่าคลังสินค้าคืออะไรนะคะ ทีนี้ในการเลือกที่ตั้งของคลังสินค้าเนี่ยเราจะทำอย่างไร มีปัจจัยอะไรบ้างนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยอาจจะเป็นในฐานะนักธุรกิจเนี่ยมาคิดกันว่า เอ๊ะ ถ้าเรามีคลังสินค้าเราควรจะจัดตั้งคลังสินค้าของเราไว้ที่ไหนอย่างไรนะคะ แน่นอนว่าคลังสินค้านะคะ มีบทบาทสำคัญในการสร้างคุณค่าให้แก่ลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคของเรานะคะ แต่ว่าจะจำเป็นด้วยที่จะต้องสร้างคุณค่าหรือว่าทำให้ต้นทุนของธุรกิจเนี่ยต่ำที่สุดที่สามารถจะเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจค่ะจะใช้ 2 ปัจจัยหรือว่าปัจจัย 2 ระดับนี้ในการที่จะเลือกสถานที่ตั้งของคลังสินค้า อย่างแรกนะคะ แน่นอนว่าเรามองกันในระดับมหภาคนั่นเองในระดับใหญ่นะคะ และอย่างที่ 2 เป็นการมองในระดับจุลภาคค่ะ เรามาดูกันว่าในระดับมหภาคนะคะ ระดับมหภาคชื่อก็บอกแล้วว่ามหมหึมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจเนี่ยจะมองคลังสินค้าเนี่ยเป็นการวิเคราะห์พื้นที่ทำเลที่ตั้งในแบบกว้างๆนั่นเองนะคะ ก็คือมองในระดับประเทศเลยก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบภูมิภาคก็ได้นะคะ ซึ่งจะเจาะเป็น ระบบกว้างหรือว่าดูในภาพรวมมากกว่านะคะ แต่ยังไงก็อย่าลืมที่จะต้องเอื้อประโยชน์สูงสุดให้กับธุรกิจด้วย การมองแบบระดับมหภาคนะคะ เราแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะค่ะ ลักษณะแรกก็คือเราจะเลือกที่แบบตั้งใกล้ตลาดหรือเปล่านะคะ ตลาดในที่นี้ก็คือที่ใดก็ได้ที่มีลูกค้าของคุณอยู่หรือผู้บริโภคของคุณอยู่นะคะ เราเลือกไปเลยว่าขอตั้งคลังสินค้าใกล้กับผู้บริโภคของเราค่ะ แบบที่2นะคะ เราเลือกว่า ขอตั้งคลังสินค้าของเราใกล้กับแหล่งผลิตค่ะ ใกล้กับโรงงานผลิตค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสองแบบนี้เนี่ยจะพิจารณาได้ก็ต้องขึ้นอยู่กับไม่ว่าจะเป็นอายุของคลังสินค้า อายุของตัวผลิตภัณฑ์นะคะ หรือว่าจะเป็นความต้องการของผู้บริโภค เพราะว่าสินค้าบางอย่างเนี่ยต้องการความสดใหม่ ต้องการการส่งมอบถึงมือผู้บริโภค เกือบทุกวันเกือบทุกเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าความต้องการของผู้บริโภคที่เกิดขึ้นอย่างบ่อยครั้งเนี่ยแปลว่าใน1วันคุณอาจจะต้องส่งให้กับลูกค้าถึง 2 3 4 5 ครั้งหรือมากกว่านี้เนี่ยเราก็อาจจะต้องเลือกคลังสินค้าให้อยู่ใกล้กับผู้บริโภค หรือข้อ1ที่เราเรียกว่าใกล้ตลาดถูกไหมคะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าสินค้าของคุณมีอายุการเก็บรักษาที่ยาวนาน หรือว่ามีวัตถุที่ใหญ่นะคะ บางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะเลือกคลังสินค้าให้ใกล้กับแหล่งที่ผลิตค่ะ แต่ก็ยังมีแบบที่3นะคะที่เลือกที่ตั้งระหว่างค่ะ ระหว่างไม่ว่าจะเป็นตลาดหรือว่าจะเป็นระหว่างแหล่งผลิตก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการมองแบบมหภาคนะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูกันค่ะว่าเมื่อมองมหภาคเสร็จ เราก็ต้องลงลึกมาที่จุลภาคถูกไหมคะ เมื่อคุณคิดเรียบร้อยแล้วว่าเราจะตั้งอยู่ตำแหน่งไหน มาดูกันว่าการเลือกที่ตั้งแบบจุลภาคเนี่ยเราจะต้องเปรียบเทียบจากประเภทต่างๆ ทีนี้ปัจจัยที่เอามาเปรียบเทียบเนี่ยเราแบ่งออกเป็น2อย่างก็คือในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ ชื่อเชิงปริมาณในที่นี้มีอะไรบ้างนะคะ เมื่อดูแล้วว่ามหภาคคืออะไร จุลภาคของเราต้องเข้าลงลึกลงมาดูแล้วค่ะว่า เชิงปริมาณคือค่าที่ดินนะคะ ค่าก่อสร้าง ค่าขนส่ง ค่าจ้าง สาธารณูปโภคต่างๆ จะเห็นได้ว่าเกี่ยวกับเม็ดเงินทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะในเชิงปริมาณ ส่วนในเชิงคุณภาพค่ะ เชิงคุณภาพนะคะ เราจะมาดูกันว่าขนาดของที่ดินเป็นอย่างไรนะคะ ณ บริเวณนั้นเนี่ยหาแรงงานง่ายหรือเปล่านะคะ หรือว่าณบริเวณนั้นมีสาธารณูปโภคครบครันหรือเปล่านะคะ หรือว่าชุมชนสภาพแวดล้อมต่างๆ ตรงนั้นเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ก็เป็นการดูแบบปัจจัยเชิงคุณภาพ ซึ่งสามารถเลือกได้นะคะ เพราะฉะนั้น 2 ปัจจัยนี้เนี่ยเป็นปัจจัยหลักในการที่จะเลือกสถานที่ตั้งของคลังสินค้าของคุณค่ะ และนั่นนะคะก็เป็นวิธีการเลือกสถานที่ตั้งของคลังสินค้าค่ะ ถ้าใครนะคะที่ตอนนี้เป็นถึงนักธุรกิจนะคะ ที่กำลังคิดหาว่าจะต้องมีคลังสินค้าเป็นของตัวเองนะคะ ลองใช้หลักวิธีการแบบนี้ดูนะคะ อาจจะส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดกับธุรกิจของคุณก็เป็นไปได้ค่ะ